สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าคะวันนี้ได้โจทย์ได้ธีมเป็นสีชมพูมาหรือเปล่าคะคุณลูกค้าคะวันนี้ค่ะสีชมพูกะปิสุดคลาสสิกคุณลูกค้าคะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าได้โจทย์ได้ธีมเป็นสีชมพูพาสเทลได้เลยนะคะ คุณลูกค้าคะเฉดนี้ได้เลยคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งซื้อผ้าไปตัดเองก็ได้ หรือว่านะคะจะให้ทางร้านตัดให้ก็ยินดีค่ะ คุณลูกค้าคะชุดนี้ 2,500 บาท ชุดนี้ 2,500 บาทค่ะ คุณลูกค้าคะเสื้อนะคะ นุ่มเลือกตัดเป็นทรงคอจีน V นะคะ คุณลูกค้านะ ความยาวเสื้ออยู่ที่ 18 นิ้ว เป็นงานผ้าไทยทรงครอปค่ะ ความยาวแขน 17 นิ้วนะคะ คุณลูกค้านะ เป็นความยาวแขน 3 ส่วน คุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะ กระโปรงสวยๆตัวนี้ค่ะ 1,290 บาท คุณลูกค้าขากระโปรงหางปลานะคะ ใส่ซิปข้างนะคะ คุณลูกค้าขากระโปรงหางปลานะคะ ซิปข้างใส่ดีใส่สวยใส่สบาย คุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เช่นเดียวกันค่ะ นุ่มใส่เสื้อรอบอก 36 นิ้วค่ะ นุ่มใส่เสื้อรอบอก 36 นิ้ว คุณลูกค้าขาตรงช่วงไหล่ตรงนี้นุ่มใส่อยู่ที่นะคะ ให้ช่างตัดให้ 13.5 นะ คุณลูกค้าขารอบรักแร้นะคะ อยู่ที่ 19 นิ้วนะคะ ถึง 20 นิ้ว คุณลูกค้าขาเพราะว่านุ่มเป็นคนต้นแขนใหญ่เนาะ แล้วก็สำหรับกระโปรงค่ะสำหรับกระโปรงหางปลาวันนี้ค่ะ คุณลูกค้าขารอบเอว 30 ค่ะ สะโพก 40 ค่ะ ความยาวสุดผ้าได้ถึง 37 นิ้ว ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าสนใจซื้อนะคะ ผ้าไปตัดเสื้อใช่ไหมเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง3ตะกอนะคะ คุณลูกค้านะ ราคาค่าผ้าราคาชิ้นละ 490 บาท คุณลูกค้าคะรวมไปถึงนะคะ งานผ้าไทยผ้าทอรุ่นนี้ค่ะที่นุ่มใส่อยู่เลือกนำมาใช้เลือกนำมาตัดเป็นกระโปรงหางปลาในวันนี้ เป็นงานผ้าไทยลายลิซ่าคุณลูกค้าขาสีชมพูกะปิ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจราคาผืนละ 690 บาทค่ะ คุณลูกค้าคะติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย ติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะ แต่ถ้าคุณลูกค้านะคะ รับเป็นผ้าตัดชุด รับเป็นผ้าตัดชุดคุณลูกค้าขาเราจัดเซตโปรโมชั่นนะคะ ร่วมกับผ้าขาวม้าค่ะเราจัดนะคะเซตโปรโมชั่นร่วมกับผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนผืนใหญ่จัมโบ้ราคานะคะผ้าตัดชุดเนาะ1,290 บาทนะคะจัดโปรโมชั่นร่วมกับผ้าขาวม้าคุณลูกค้าคะ1,290 บาทนะคะจัดส่งฟรีนะคะกดติดตามก่อนนะกดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราตอนนี้เลยค่ะคุณลูกค้าคะจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มรวมไปถึงนะคะมีของขวัญของฝากสุดพิเศษมอบให้ด้วยคุณลูกค้าค่ะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะเป็นเฉดสีชมพูพาสเทลหรือว่านะคะได้โจทย์ได้ธีมสีชมพูมาถ้าชอบเฉดนี้เลือกเฉดนี้ได้เลยคุณลูกค้าคะกับสีชมพูกะปิในวันนี้นะคะชุดนี้ 2,500 บาทชุดนี้ 2,500 บาทติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยหรือว่าคุณลูกค้าบอกว่าอยากได้คอเป็นรูปแบบอื่นๆอย่างเช่นนะคะคุณลูกค้าขาอยากได้คอสี่เหลี่ยมสั่งได้เลยอยากได้คอวีสั่งได้ค่ะคอห้าเหลี่ยมตัดได้ค่ะคุณลูกค้าคะหรือว่าคุณลูกค้าอยากได้เป็นทรงไทยเรือนต้นทรงไทยจิตรลดาคุณลูกค้าก็สามารถแจ้ง